บางคนก็เข้าใจว่าดิฉันเนี่ยไม่มีเวลาจะภาวนาทำไมขายของจ้ะ ขายของนั่นไม่ได้ภาวนา โยมขายของโยมได้หายใจไหมหายพระเจ้าข้าเอ้าทำไมมีเวลาล่ะ ทำไมมีโอกาสหายใจล่ะทำไมไม่อึดลมไว้ เนี่ย ไอการเรื่องภาวนานี่ไม่ใช่เรื่องอื่นนั่นคือเรื่องความรู้สึกนึกคิด เราก็คิดว่าจะมานั่งแต่รับตาอยู่ในกลางตลาดเขาไงเด็กไม่ได้อย่างนั้นความรู้สึกนึกคิดการพิจารณาเนี่ยให้รู้จักว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราผิดหรือไม่ไม่หรือเราถูกไหมเราสุขไหมหรือเราทุกข์ไหมเอาเป็นอะไรเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ เรียกว่าการภาวนากันมันรู้เรื่องเหตุผลอย่างนั้น นี่เรียกว่า เราจะทำอะไรอยู่ เราก็ได้ภาวนาอยู่ได้ปฏิบัติอยู่นี่ เรามีสติอยู่ได้ปฏิบัติอยู่อย่างนั้น รู้จักความผิดชอบเราอยู่เสมอนั่นแหละ เรียกว่าการภาวนาวันนี้เราพูดผิดหรือเปล่าวันนี้เราทำผิดหรือเปล่าวันนี้เราคิดผิดหรือเปล่าอย่างนี้ถ้าเรามีสติอยู่เราก็ต้องรู้จักสิ รู้จัก ถ้ามีสติอยู่เสมอแล้วเป็นต้นก็ต้องรู้จักไอ้ความรู้สึกของเรานั้นอยู่เสมอทีเดียวเนี่ยอย่างนั้นโยมทั้งหลายจะเพิ่งเข้าใจว่าการปฏิบัติได้จะมาบวชในวัดอย่างเดียวนะไม่ใช่อย่างนั้น การปฏิบัตินั่นก็คือการมีสติทรงตัวอยู่รู้อยู่นะรู้สึกความผิดชอบอยู่เสมอนั่นเนี่ยแม่จะเย็บจักรอยู่ก็ได้จะขายของอยู่ก็ได้ก็เขียนหนังสืออยู่ก็ได้ มันก็เท่าๆกับลมหายใจเรานั่นเองเนี่ยปฏิบัติเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะอะไรอยู่แล้วก็หายใจอยู่เนี่ยเราหายใจอยู่ด้วย เราจะทานข้าวก็หายใจเราจะนอนก็หายใจถึงไม่หลับไปก็หายใจอยู่ทำไมมีเวลาหายล่ะ นี่ทำไมนี่ นี่มีเวลาหายใจทำไมมันเป็นของจำเป็นเหลือเกินอันนี้เพราะอารมณ์นี่มันเป็นอาหารอย่างละเอียดที่สุดเป็นอาหารอย่างชนิดดีมาก แต่คนเราก็ไม่ได้พิจารณาอย่างนั้นนะคงจะว่ามันไม่เป็นอาหารก็ได้นะ ในความเป็นจริงลมมันเป็นอาหารอย่างยอดนะ เราจะไม่ทานอาหารคือลมสักสักสองนาทีก็ไม่ไหวซะเดียวนะ <laughs> เอาสิ เอ้ขนม ขนมอย่างดีๆเนี่ยอาหารอย่างดีๆเนี่ยนะ อีกสักสามชั่วโมงเราไม่ทานมันก็ได้นะวันหนึ่งบางทีก็ได้เนี่ยหกวันเจ็ดวันเก้าวันก็ยังได้เนี่ยอาหารแต่ลมนี่ไม่ได้นะ ขนาดนาทีหนึ่งก็เต็มทีแล้วนะ จะไม่ไหวแล้วนี่ นั่นที่อึดใจไปที่ เดินไปที่จะไปได้กี่เส้นไหมนั่นแหละ เราจะเรียกโอ้ นะลมเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างนี้ มันในความเป็นอยู่เราอย่างนี้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงจับอารมณ์ไม่หายใจก็พิจารณา อานาปานสตินี่เป็นมงกุฏกรรมฐาน ท่านจึงภาวนานั่งกำหนดพิจารณาลมเข้าออกนึกว่าพุทโธพุทโธคือให้รู้นั่นเองนะรู้รู้ว่าลมเข้าออกร่างกายเราทุกส่วนนี้มันอยู่ด้วยลม ที่เราเดินไปเดินมามันเคลื่อนไหวด้วยลมลมเป็นของ